พูดแค่ อัญมณี
ก็ยังอยู่ไม่ยังอยู่บน
บนโต๊ะรับแขก
ยังอยู่ในห้องรับแขกเป็นแต่เพียงว่า
อืม
ให้ได้รับทราบว่ามันไม่ใช่แค่เอาโต๊ะมาตั้งเฉยๆในทางฮวงจุ้ยเนี่ยสามารถขยายห้องนี้เป็นห้องที่ส่งพลังให้ห้องอื่นๆหรือทำให้ชะตาชีวิตเนี่ยดีขึ้นได้ซึ่งทุกๆตำแหน่งไม่ใช่เฉพาะแต่ห้องรับแขกมันสามารถทำฮวงจุ้ยที่ลึกซึ้งละเอียดขึ้นไปได้
อืม
อันนี้ก็ต้องการสื่อให้เห็นด้วยว่า มันไม่ใช่ฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามีห้องรับแขกแล้วผ่าน แล้วก็ไปห้องกินข้าวหรือเข้าห้องนอน ทุกห้องเนี่ยเป็นฮวงจุ้ยของตัวมันเอง
อืม
ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งใหญ่ เราต้องดูตั้งแต่หน้าบ้านไล่มาจนกระทั่งณปัจจุบันเนี่ยพูดมา20ตอนจะมาลงเอาที่ห้องรับแขก
อืม
ห้องรับแขกบอกจะให้จบจะให้ข้ามก็จะสื่อให้เข้าใจว่าในความละเอียดลึกซึ้งเนี่ยทำไมคนคนเดียวถึงได้ครองประเทศได้ จากยาจกเข็ญใจจากนักเลงหัวไม้เนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่คนอื่นเนี่ยเคารพนบนอบ ก็เพราะว่ามันมีวิชาเหล่านี้ซ่อนอยู่แต่ บ้านเมืองนี้ประเทศไทย ไม่มีใครรู้จัก
อืม
ซึ่งก็เนี่ยพยายามที่จะมาพูดให้ฟังมาสอนให้รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงเนี่ยก็ขยายความให้เข้าใจ
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เอ้ยทำไมไม่จบสักที
อืม
ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะขาดมุมมองและเราจะขาดความรู้หรือความเข้าใจในเรื่องฮวงจุ้ยจริงๆ
อืม
ครับ